ห้าซื้อไม่ได้นะ
กองทอง อยากดูนานกดหยุดดูเองนะครับ
บุษราคำสีแม่โขงนะคะ ไซส์หกสิบสาม
กองเงิน
ห้าพันห้าร้อยบาท
สอง สาม สี่ ห้า
งามมากๆเลยค่ะทุกท่านค่ะ
กองเงินกองทอง
สวยนะถ้าท่านได้รับนะ เตรียมรหัสดีไว้เลยนะคะวันนี้จ้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กดหยุดอ่านเองนะครับ ตอนนี้จะมารวมเหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองทั้งหมดเลย
ถ้าท่านได้รับจิ้ม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
สวยถูกได้ดีจัดไปเลยจ้า
Legend Coin
เลยนะคะไปเลยจ้า
เพทายล้วนเหรอคะ เพทายล้วนน่าจะมีนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เช็คหาให้ วันนี้หยกสวยมาก อัญมณีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว เอามาแค่สองกระสอบปุ๋ยอะ และอันนี้ก็ของพม่านะคะ เกรดดีเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นสไตล์พม่าหน่อยนะ เดี๋ยวเชฟเทถูกให้ เป็นอ่า ไข่มุกราตรีนะคะ อันนี้เก็บไว้โบราณนะคะเป็นหินเรืองแสงกลางคืนเขาจะส่องอ่า คือเรืองแสงในเวลากลางคืนล้อมด้วยเพทายเช่นกันงานเงินถมด้วยทองคำนะคะ อันนี้เป็นไซส์ห้าสิบสี่ ไซส์ห้าสิบสาม เป็นไข่มุกราตรีหรือหินเรืองแสงของพม่านะคะ อ่ะของพม่าอ่ะ ทุกท่านเอาไปเลยค่ะ สามพันเก้าร้อย บาท กลางคืนเรืองแสงเป็นสีเขียวนะคะ นี่ค่ะเขาจะเรืองแสงแบบอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ เม็ดเท่ากับแปดสิบตลาดซื้อไว้นะคะ เขาเรียกว่าไข่มุกราตรีเอาแค่ค่าขึ้นเรือน
หนึ่งมกราคมปีสองห้าหก
ยังไม่ได้เลยนะคะ เป็นของ
สี่สองห้าหกสี่
พม่าแท้ๆเลยค่ะ เขาจะเรืองแสงได้ในเวลากลางคืนนะคะทุกท่านขาเนี่ยส่องไฟจี้มันก็จะอย่างนี้ค่ะ
โอเค สองห้าหกสี่ ว้าวสามสิบเอ็ดธันวา
ก็จะให้แสงสีเขียวกลางคืนนะคะ
ทองคำหมดเลย
กลางคืนเขาจะเป็นสีจักรพรรดิแบบนี้กลางวันเขาจะเป็นสีเขียวอ่อน ถ้าเราเรืองแสงเข้าไปเห็นไหมสีจะหายไป
ว้าวตัดต่อภาพคริสต์มาสสวย
จะเก็บแสงได้ค่ะ เขาถึงเรียกว่าเขาเก็บพลังได้ สามพันเก้าร้อยบาทนี่
สรุปครบจบโปรเจกต์ปี สองพันยี่สิบตามแผนงานที่วางไว้
ไม่ใช่อะไรเลยนะคะหินเรืองแสงหรือไข่มุกราตรี
The New Project สองพันยี่สิบเอ็ดเริ่มได้ต้นปีหน้าต่อเลยครับ
เวลาเราเอาอันนี้เข้าไปเขาจะเรืองแสงอยู่ได้นะเขาเก็บเก็บพลังได้คุณเห็นไหม เดี๋ยวฉันจี้ให้แล้วคุณเห็นนะเห็นไหม เดี๋ยวนะจี้จี้ก่อนแล้วก็ให้แสงเขาก่อนเนี่ยกลางคืนจะเป็นสีนี้นะถ้าที่มืดจะให้แสงสีนี้ ถ้ากลางวันเขาจะหลับไหลเห็นไหมแสงเขายังอยู่เห็นไหม นี่แหละค่ะเขาเก็บพลังได้ดีมากๆค่ะ เขาเก็บพลังเห็นไหมคุณเก็บพลังแสงได้ไหมเห็นไหม
เหรียญพวกนี้เราต้องบันทึกภาพไว้นะครับ เพราะว่าคนรวยถ้าซื้อแล้ว
เขาเป็นหินที่เก็บพลังแห่งแสงได้ดีมากๆมีพลัง
เขาซื้อเก็บ ซื้อเก็บแล้วก็เก็บเรื่อยๆตังเขาจะเยอะนะครับ
เกินคำว่าหยกด้วยซ้ำนะจักรพรรดิจีนสมัยก่อนเขาถึงเนี่ยเห็นไหมที่เชฟจี้ไฟ
อย่างอันเนี้ยจะเห็นได้ว่าเขาเก็บอย่างเดียวเลยนะครับ จะเก็บอะไรก็ได้จะซื้อเหรียญไหนก็ได้
เขาจะเก็บพลังแสงเข้าไปในตัวเขาเลย นะคะ เขาเรียกว่าไข่มุกราตรีกลางวันหลับไหล
โอเคครับ
กลางคืนเจอแสงเข้าไป
อยากดูเยอะๆมารูดดูเองนะ
เนี่ยเดี๋ยวเขาค่อยจางเดี๋ยวเขาค่อยๆหลับไหลไปเป็นสีนี้ เห็นไหมจี้เห็นไหมยังมีร่องรอยการจี้อยู่ มีสี่วงเท่านั้นไซส์อยู่ที่ห้าสิบ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามช่องนี้
ซื้อเอาเม็ดมันเถอะค่ะค่า
คลิปหน้าผมจะนำเหรียญที่เก่ากว่าเดิมโบราณกว่าเดิมหายากกว่าเดิมและราคาแพงกว่าเดิม
ทำก็ไม่ได้แล้วเนาะ สามพันเก้าร้อยบาทนะคะแม่ขา
มาให้เพื่อนๆได้ชมกัน
ซื้อเอาเม็ดไว้เป็นสิริมงคล
สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน
ได้
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า
ทำเอาไว้ทำล็อกเก็ตห้อยคอนะมันใหญ่ไปใช่ไหม
ไปก่อนละครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ไปแล้วนะ
แต่นี่ ทำด้วยเงินมาที่แล้วถมด้วยทองคำด้วย
อันนี้ก็สั่งห้าสิบตังรอแปด สิบ ตังรอแปด อ่า
คุณเอาแสงอะไรจี้เขาก็จะเก็บแสงได้เหมือน
ห้าสิบตังรอแปดยี่สิบห้าตังรอแปด แล้วก็สิบตังรอแปดไป
แบตเตอรี่เลยค่ะหมายถึงว่าการเก็บพลังงาน
นะครับ โอเค ไปแล้วครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ
ที่ดีได้สุดยอดเลยค่ะนี่
บ๊ายบาย ไปแล้วนะครับ
ของแท้ต้องจี้และต้องเก็บได้ระยะหนึ่งเห็นไหม เดี๋ยวเขาก็กลับไปสีเดิมกลางคืนเขาจะส่องแสงจักรพรรดิให้คุณ ไข่มุกราตรี
เหรียญแรดกระสู้ตกเหรียญละ สามพัน นะครับถึงหกพัน
หรือหินเรืองแสง จากพม่าค่ะ สามพันเก้า